เฮ็ดน้ำตกหมูชิ้นเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดชิ้นน้อยๆเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แล้วนี่เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะ มาเฮาสิมาเติมเครื่องกันบัด เอาอย่างก้อนพี่น้องเอาอย่างก้อนเดี๋ยว ใส่น้ำปลา พริกป่นข้าวคั่วใช่ไหมเดี๋ยวพริกป่นก่อน เฮ็ดน้อยๆเฮ็ดพอกินเบิดจ้ะ เดี๋ยวเตรียมนี่ไว้แล้วเดี๋ยวนะก่อน ใส่พริกป่น ใส่พริกป่นเลย เติมเครื่องพี่น้องจ้าเติมเครื่องจ้า ไปเอาอุปกรณ์อยู่จ้า ไปเผ็ดหลายนะพี่น้องว่าเผ็ดหลาย พริกป่นลงไปจ้าพริกป่นลงไปจ้า ใส่เผ็ดหลายนะพี่น้อง ข้าวคั่วอยู่ใส่เนาะข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไปหมูชิ้นได้พี่น้องเด้อเห็ดหมูชิ้น ตกหมูชิ้นค่ะ โอ้ยข้าวคั่วเขาจะเปิดยากซะเนาะพี่น้องเลย ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่ว ของแซ่บนะพี่น้องเนาะ โอ้มาสองอัน สองช้อนน่าจะพอ ไม่พอเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง ใส่น้ำปลา แล้วก็มะนาวพี่น้องเวลาก็หั่นไปเลย นายกก็หั่นไปแล้ว โอ้ยน้ำก็บ่ค่อยมีเนาะมะนาวก็ได้ ก็บ่ค่อยมีน้ำพี่น้อง น้ำน้อยจังเลย มะนาวน้ำน้อยมาก ใส่หลายเติบพอแล้วพี่น้องจ๋ามันบ่ทันเปรี้ยวมันบ่ค่อยมีน้ำ อันนี้สองลูกด้วยนะคะหั่นหั่นไว้สองลูก ล้างมือก่อนพี่น้องล้างมือก่อน คนก็ได้คนก่อนจ้ะ เปรี้ยว บ่ค่อยเผ็ดปานใดพี่น้องแล้วเฮ็ดบ่ค่อยเผ็ดปานใดค่ะ เดี๋ยวเอา ผักลงไปเลย ใส่ต้นหอม น้ำตกหมูชิ้นนะคะเป็นน้ำตกหมูชิ้นค่ะ บ่ใส่เผ็ดปานใดพี่น้องบ่ใส่เผ็ดปานใด เอาใกล้ๆก่อน มันคือขาวพี่น้องเนาะขาวๆเนาะเดี๋ยวเนาะอ่ะ